สวัสดีครับพบกับแอดมินไทยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 2 เมษายนครับ เด่น 98 ครับ มากับ 7041 นี่เพิ่งลงเพิ่งนึกได้ว่ายังไม่ได้ลง <laughs> ยังไม่ได้ลงที่ YouTube นะครับก็ตะกี้การ์ดกันอยู่ในกลุ่ม สามตัวแตกไปแล้วชุดเน้นมาแล้วนะครับ เด่น 98 ครับเราต่อไปเนาะได้ทั้งวันครับผมมากับ 7041 ครับ 98 ครับ 97 90 94 91 ครับ8มา87 ครับ 80 84 81 หลักร้อยใส่ 2 นะครับผม 298 ครับ 297 290 294 291 ครับ 287 นะครับ 280 284 281 เน้นไปที่นะครับ 98 97 87 นะครับ 298 297 แล้วก็ 287 สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับ วันอาทิตย์ที่ 2 เมษายนนะครับ เรานี่มีทั้งวันนะครับ ก็ขอให้โชคดี 3 ตัวแตกครับ